แหมวันวาเลนไทน์ทั้งทีนะคะสายคนรักเมียอย่างเฮียแมน การินเนี่ย <laughs> เขาจะทำยังไงดีไม่ขออะไรมากมายบอกคุณเกลเลยว่าปีนี้พี่ขอฟิตเต็มที่นะน้องพี่ขอตั้งใจทำงานเก็บเงินเพราะว่าพี่อยากจะปั๊มทายาทให้แบบเต็มสูบเลยค่ะ
อา ฟิตทำไม อุ๊ย พี่แมนนี่ก็แบบว่า
บอกเลยว่าขอจัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าเอ่ยปากอ้อนภรรยาคนสวยแล้วว่าปีนี้พี่อาจจะยุ่งนิดนึงนะจ๊ะน้องจ๋าเพราะว่าพี่จะต้องทำงานเก็บเงินไว้สำหรับดูแลลูกน้อยค่ะ
เอ อ เออ ค่ะ
ลูกเนี่ยยังไม่มีนะ
เออ กำลังจะถามว่ามาแล้วเหรอ?
อยู่ อยู่ในจินตนาการเดี๋ยวกำลังมาซึ่งทางด้านสาวเกลก็บอกเลยว่าขอเวลาเตรียมตัวหน่อยเถอะพี่สัก สองสาม ปีนะเนื่องจากตอนนี้ก็แฮปปี้กับการใช้ชีวิตกันแบบสองคนค่ะ
ผมก็อยากจะมีมากแล้วครับ เพราะว่าเพื่อนๆผมหลายๆคนน่ะก็แต่งงานปุ๊บแล้วก็มีน้องกันหมดนะครับ ก็แซงหน้าไปหมดแล้ว ผมอยากจะพาลูกผมไปไปเที่ยวกับเพื่อนที่มีลูกด้วยกัน
ขออีกสักสองปีแล้วกันสองปีดีกว่า น่าจะกำลังดีนะคะ เพราะว่าอย่างปีนี้หนูยี่สิบเจ็ดปีหน้ายี่สิบแปดยี่สิบเก้าก็น่าจะโอเค อย่างทานใช้ทานเลี้ยงหนูโอเค แต่ว่าณตอนนี้คือเรายังยังยังสนุก ในการใช้ชีวิตในการไปเที่ยวในการ อยู่แบบนี้มันยังโอเคกว่าค่ะ เพราะว่าถ้าหนูมีลูกคือหนูต้องทุ่มให้กับเขาอยู่แล้ว
ยังไม่ตรวจแต่มีผมครับพยายามฟิตตลอดเวลาทุกวันครับเพื่อให้สุขภาพพร้อมกับเขาเพราะว่าอายุเราห่างเก้าปีครับ
สงสารน้ำเสียงพี่แมนคือตั้งใจมากจริงๆ
<chuckles> ฮีฟิตมากเลยเนาะ
อ้าว ตัดภาพมานี่เป็นภาพสุดวิวของหนุ่มแมนเอะอะเอะอะก็โป๊นะคะคนนี้โพสต์ลงใน Instagram เจ้าตัวบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในผลงานการถ่ายแบบลงนิตยสารอุ้ยตายแล้วสาดน้ำร้อนเหรอจ๊ะถือว่าเซ็กซี่ที่สุดในชีวิตแล้วพี่แมนบอกอย่างนั้นซึ่งก็ได้รับการอนุมัติแน่จากแน่นอนแหละ
อา
ภรรยาอนุญาตก็ไปถ่ายได้นะคะเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าสาวเกลก็ยังไม่วายออกตัวนะคะแม้จะยอมเปิดไฟเขียวแล้วแต่ยังไงยังไงคุณสามีก็คือสามีเกลก็ห่วงนะคะ
เออ
มันเป็นรูปที่ไปถ่ายเป็นโฟโต้บุ๊กครับ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยถ่ายไว้หลายรูปมากๆนะครับ มีรูปที่โหดกว่านี้อีกนะครับ เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ถ่ายแล้วแบบ ถอดแบบเยอะมาก แทบจะถอดพอๆกับอยู่กับเกลที่บ้านเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเล่มนี้เป็นเล่มที่เหมือนตั้งใจ
ถามว่าโปไหมหนูก็ว่าแล้วหนูแล้วแต่เขาเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งมันก็คือเป็นเหมือนศิลปะศิลปะหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จริงๆมันก็ดูเซ็กซี่ดีนะไม่เคยเห็นเขาในในในแบบนี้ห่วงไหมก็ต้องเป็นธรรมดาค่ะแต่ก็งานเขาก็สนับสนุน
เมียว่าดีอะไรก็ดีนะคะ
เออ สีว่าดีสาก็ว่าดีนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ